นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยหลังจากที่โหวตผ่านแล้วในสภาวันนี้ปรากฏว่ามีรายงานนะครับว่าทางแกนนำพรรคเพื่อไทยส่งไลน์กลุ่มนะครับไปยังสสทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนให้เตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเตรียมชุดปกติขาวเอาไว้เพื่อร่วมงานในคืนนี้ที่อาคารทำการพรรคชั้นเจ็ดเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาก็คาดว่าน่าจะมีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบนั่นเองนะครับโดยข้อความระบุแบบนี้ฮะบอกว่าเรียนสสทุกท่านให้เตรียมชุดปกติขาวเพื่อร่วมงานในคืนนี้ที่พรรคชั้นเจ็ดเวลาจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกท่านแล้วก็ลงชื่อเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งกระแสข่าวดังกล่าวเนี่ยถูกเปิดเผย ระหว่างช่วงเวลาที่กำลังโหวตเลือกคุณเศรษฐาอยู่เลยนะฮะเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งสุดท้ายแล้วก็มีเสียงโหวตสนับสนุนของที่ประชุมรัฐสภาเกินกว่ากึ่งหนึ่งไปนะฮะ
ครับ ทีนี้เรามาดูประวัติของคุณเศรษฐาทวีสินกันบ้างนะครับที่เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบไปทำความรู้จักกับคุณเศรษฐากันนะครับเป็นประวัติย่อๆนะครับคุณเศรษฐาทวีสินครับชื่อเล่นก็คือคุณนิด
อืม
เกิดวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าครับเป็นบุตรคนเดียวของร้อยเอกอำนวยทวีสิน กับคุณชดช้อยจูตระกูล คุณเศรษฐาครับสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการเงินที่มหาวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาแคลมอนต์รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา หลังจบการศึกษาระดับระดับปริญญาโทในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณเศรษฐาไปทำงานที่ Procter and Gamble เป็นเวลา สี่ ปี แล้วก็ย้ายไปทำงานที่บริษัทแสนสำราญของคุณอภิชาติจูตระกูลลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งบริษัทแสนสำราญนี้ครับภายหลังก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน หลังจากนั้นคุณเศรษฐาก็ทำงานเรื่อยมาครับจนสุดท้ายไต่เต้าดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคุณเศรษฐาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ทำให้คุณเศรษฐามีอำนาจในการให้คำปรึกษารวมถึงดำเนินการกิจกรรมต่างๆที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมอบหมายได้ หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารนะครับ และในเดือนเมษายน คุณเศรษฐาก็ประกาศลาออกจากทุกตำแหน่งของบริษัทแสนสิริพร้อมกับโอนหุ้นทั้งหมดที่ตัวเองมีให้กับลูกสาวก็คือนางสาวชนันดา เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจพร้อมทำงานทางการเมือง และในวันนี้ครับคุณเศรษฐาก็ได้รับการเสนอชื่อและสุดท้ายก็ได้เสียงโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยครับ
อืม ครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ต้องฝ่าอุปสรรคมากมาย
ครับ
นะครับแล้วก็ฝ่ากระแส
อืม
มากมายด้วยฝ่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมที่ไม่พอใจที่มีการจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วแบบนี้ซึ่งวาทกรรม ที่ ทางคุณเศรษฐาบอกว่าควรจะหยุดได้แล้วอย่างก่อนนี้ได้บอกว่ามีลุงไม่มีเราเนี่ยควรจะหยุดวาทกรรมได้แล้ว
ครับ อืม
เราพาย้อนไปดูกันหน่อยฮะคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเศรษฐาใช้คำว่าเรามีความจำเป็นต้องกลืนเลือดเพื่อลืมวาทกรรมดังกล่าวลองฟังดูฮะ
พูดไปเมื่อวานนี้ หลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง กลืนเลือด เรื่องที่เราต้อง พาพรรคเพื่อไทยเดินไปข้างหน้าที่เราต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มันไม่เป็นการโกหกพี่น้องประชาชน แต่ผม เรียนตรงๆว่าเป็นการที่เราต้องยอมรับความจริง วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ชัดเจนครับ ว่าเราต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
นี่เพิ่งเมื่อวานนี้เองฮะเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาก็ย้ำอีกเป็นครั้งสุดท้ายบอกว่าการจับมือสองลุงเนี่ยมันไม่ใช่การโกหกประชาชนแต่เรามีความจำเป็นจะต้องกลืนเลือดแล้วก็ลืมวาทกรรมสองลุงหรือมีลุงไม่มีเราได้แล้วที่เราเคยใช้ประกาศหาเสียงตลอดเพราะตอนนี้เราต้องเดินหน้าตั้งรัฐบาลเนื่องจากคณิตศาสตร์การเมืองมันชี้ให้เห็น
ครับ
ซึ่งคำว่าคณิตศาสตร์การเมืองนี้เคยถูกใช้เป็นวาทกรรมก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาเนี่ยพูดถึงโอกาสการเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดตนายกมาแล้วด้วยเหมือนกันนะเมื่อผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปถามถึงประเด็นดังกล่าว ว่าถ้าหากดูตามคณิตศาสตร์การเมืองเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็มีแค่สี่สิบเสียง คุณเศรษฐาเคยตอบประเด็นเรื่องบิ๊กป้อมไว้ด้วยลองฟังดูนะฮะ
ไม่ทราบครับว่าจะมีการเสนอชื่อตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าต้องดูตามคณิตศาสตร์แล้วก็น่าจะลำบากนะ เพราะว่าพรรคนั้นก็มีแค่ประมาณแค่สี่สิบกว่าเสียงเองใช่ไหมครับ ก็คิดว่าทางความเป็นไปได้คงลำบาก
และสุดท้ายคุณผู้ชมครับณวันนี้นะครับ แกนนำเพื่อไทยแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเพื่อไทยเนี่ยก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จแล้วก็ดึงสี่สิบเสียงจากพลังประชารัฐมาเข้าร่วมด้วย ทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะย้อนกลับไป นู่นเลยครับก่อนเลือกตั้ง
อืม
วันที่สองพฤษภาคมเนี่ยจำได้ไหมฮะโอ้โหมีวาทกรรมดุเดือดโต้กันไปมาระหว่างสองคนนี้ฮะระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินกับคุณอนุทินชาญวีรกูลในประเด็นเรื่องของกัญชาเสรีคุณเศรษฐาเนี่ยโพสต์ข้อความหนึ่งบอกว่า ผมพร้อมที่จะขัดแย้ง อาจทำให้ทางเดินทางการเมืองแคบลงแต่เพื่อเปิดกว้างอนาคตให้กับลูกหลานมากกว่าที่จะเกรงใจคนนั้นคนนี้เพื่อเปิดกว้างทางการเมืองแต่ทำให้ทางออกอนาคตของลูกหลานพวกเรา แคบลง
อืม
อ่าอันนั้นก็บอกว่าถ้าจะต้องขัดแย้งก็ต้องทำเพราะเราทำเพื่อลูกหลานนะฮะก็เรียกว่าตอบโต้กันเรื่องของนโยบายกัญชาเสรีแต่วันนี้คงจะไม่มีแล้วเพราะว่าก็บอกจบไปแล้วคุณอนุทินก็บอกโอ้ยเป็นเรื่องของการหาเสียง
ครับ ใช่
นะฮะแล้วตอนนี้ก็ร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทย
จดแบบสมบูรณ์ด้วยฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยถึงขั้นไปแจ้งความจะดำเนินคดีกับคุณเศรษฐา
อืม
ก็พอร่วมรัฐบาลเสร็จก็ถอน
ใช่
ถอนการดำเนินคดีการแจ้งความอะไรไว้หมดแล้ว
ครับ
นะครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย